สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักยาที่ได้รับกันนะคะ ไกลพิไซด์เป็นยาเม็ดที่ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาได้แก่ อาการคลื่นไส้ ปวดศีรษะ และระดับน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ยา ผู้ป่วยที่มีภาวะ G6PD ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยานี้ค่ะ คำแนะนำในการใช้ยาเพิ่มเติมนะคะ ยาเม็ดไกลพิไซด์ควรรับประทานยาก่อนอาหาร 30 นาทีค่ะ ยานี้เป็นยาต้านเบาหวานใช้ลดน้ำตาลในเลือด แต่ถ้าหากใช้ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดอาการน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะ ซึ่งถ้าหากแก้ไขไม่ทัน อาจส่งผลทำให้เกิดความพิการทางสมองหรือเสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นยานี้ควรใช้ตามคำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ควรปรับเพิ่มหรือลดขนาดยาเองค่ะ ตัวอย่างอาการน้ำตาลในเลือดต่ำได้แก่ อาการหิว ใจสั่น มือสั่น เหงื่อแตก หน้าซีด ปวดศีรษะ คลื่นไส้ หน้าชา เป็นต้นค่ะ ถ้ามีอาการรุนแรง ควรดื่มน้ำหวาน และรีบมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ การใช้ยานี้ควรทำควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มิเช่นนั้นการรักษาจะไม่ได้ผลค่ะ การเก็บรักษายาควรเก็บในภาชนะป้องกันแสง และห้ามโดนแสงแดดค่ะ รู้จักยาที่ได้รับกันวันนี้แล้วนะคะ หากมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ